สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ SMH ตลาดโรงเกลือปะป๊าช็อปนะคะ โกดังไพลิน 2 B1 นะคะ วันนี้เราจะมาแกะงานเสื้อยืด USA นะคะ Man T-shirt number 3 นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันแล้วนะคะ วันนี้น้องแกะงานเสื้อยืดให้ดูงานนะคะพี่จ๋า แกะงานเสื้อยืด US ให้ดูงานนะพี่ๆนะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แกะให้ดูแบบสดๆเลยนะพี่นะ ถ้าชอบกระสอบนี้สั่งได้เลยนะคะ กระสอบนี้ว่างนะพี่นะ กระสอบนี้ยังว่างนะคะ ใครสนใจจับจองได้เลยนะคะ หรือจะรับกระสอบใหม่ ก็แจ้งแม่ค้ามาได้เลยจ้า เดี๋ยวเรามาให้ดูนะคะ เดี๋ยวให้บังเปิดให้ดูเลยนะคะพี่จ๋า โอ้โห พี่ดู ลูกนี้ลูกนี้ เดี๋ยวพี่ดูนะคะ You take picture the front ลูกนี้นะพี่นะ ลูกนี้จะออกแนวโทนดำนิดนึงนะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ใครอยากได้ สีสดใสบอกแม่ค้าได้เลยนะคะ อยากได้สีสดใสเยอะ อยากได้ดำเยอะบอกได้เลยนะคะ จัดให้นะพี่นะ จัดให้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะพี่จ๋า เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ นี่ เริ่มตัวแรกด้วยตัวนี้เลยนะคะพี่จ๋า นี่พี่ดู สวยจัด สวยจัดนะคะ นี่พี่ดูนะคะ ผ้าอย่างสวยนะพี่นะ พี่ดูสกรีนนะคะ พี่ดู พี่ดูสกรีนอย่างสวยนะพี่นะ อย่างสวยนะคะ กระสอบนี้ 3,500 บาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋า กระสอบนี้ 3,500 บาทเท่านั้นนะคะพี่จ๋า งานได้ขายนะพี่นะ งานได้ขายนะคะ เสื้อยืดนะคะ เสื้อยืด US นะคะพี่จ๋า 3,500 บาทจ้า ดูไปด้วยกันนะพี่นะดูไปด้วยกันนะคะ
สวยมาก
สวยมาก อย่างสวยอะ อย่างสวยนะ ใครรับก็จับจองมาได้เลยค่ะ เนี่ยให้พี่ๆดูนะคะ งานอย่างดีนะพี่นะงานอย่างดีนะคะ
โอ้โห สวย
นี่ California Bear ทุกคนดู อันนี้เป็นลายมันนะพี่นะ เนี่ยพี่ดูนะคะ งานอย่างสวยพี่จ๋า งานอย่างสวยนะคะ ใครอยากขายเสื้อ US ก็แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะพี่นะ จัดโปรไปที่ 3,300 นะพี่นะ จัดโปรให้ลูกค้านะคะ กระสอบเสื้อ US นะคะ 3,300 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า 3,300 บาทโอ้โห
โอ้โหวินเทจ
วินเทจทุกคน 3,300 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า พี่ดู เนี่ยพี่ดูนะคะ You put here first.
Hmm?
You put here.
Here?
Here. When we show, when finish we show again this one. Put here.
Okay.
นี่นะพี่นะพี่ดู 3,000 ดูมี3,300 บาทนะคะ กระสอบใหม่ก็มีนะคะ หรือจะรับกระสอบนี้ก็ได้นะจ๊ะพี่จ๋า เลือกได้เลยจะรับกระสอบนี้หรือจะรับกระสอบใหม่นะคะ 3,300 บาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋าพี่ดู
Sorry.
ยังสวยยังสวยนะคะ ยังสวย 3,300 บาทนะคะ จัดโปรให้พี่ๆเลยนะคะ 3,300 บาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋าพี่ดูค่ะ งานสวยขนาดไหน งานอย่างสวยนะจ๊ะพี่จ๋า งานคือสวยเลยนะ งานได้ขายทุกตัวเลยนะคะพี่จ๋า งานได้ขายทุกตัวนะคะ ดูไปด้วยกันนะพี่นะ 3,300 นะคะ เนี่ยพี่ดู งานคือแบบงานได้ขายนะพี่นะ
Oh, very nice.
โอ้โห ยังสวยอะ
Gildan, brand Gildan.
กิลเด้นนะคะพี่จ๋า เนี่ยพี่ดูนะคะ ใครอยากขายเสื้อยืดก็แนะนำรุ่นนี้เลยนะพี่นะ นี่ ลายสองฝั่งเลยตัวนี้ พี่ๆดูนะคะ งานอย่างสวยนะพี่นะ นี่พี่ดูนะคะ ลายสองฝั่งเลยนะคะ 3,300 บาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋ากระสอบนี้ 3,300 บาทเท่านั้นนะคะ 45 กิโลนะคะ จะรับกระสอบใหม่หรือจะรับกระสอบนี้ก็ได้นะคะ งานคือแบบ
Oh, vintage.
วินเทจนะคะพี่จ๋าพี่ดูงานนะคะ
Okay.
ดูไปด้วยกันเลยนะพี่นะ ดูไปด้วยกันเลยนะคะ พี่ดูลายสวยนะคะ โอ้โห มิกกี้เมาส์ปะ
Oh,
same like มิกกี้เมาส์
yeah.
ใช่เลยมิกกี้เมาส์นะทุกคนจ๋า 3,300 นะคะ 3,300 ขอบคุณที่กดไลค์ให้น้องค่ะ วันนี้เปิดให้พี่ๆดูงานนะ ใครชอบงานสไตล์นี้นะคะ 3,300 เท่านั้นนะคะพี่จ๋า 3,300 เท่านั้นค่ะ กระสอบรีวิวกระสอบนี้ยังว่างนะคะ ขอบคุณค่ะพี่มาลัย ขอบคุณค่ะ คาโก้ขายาวสวัสดีค่ะพี่สิริคาโก้ขายาว ยังไม่เข้าเลยจ้า ยังไม่เข้าเลยนะคะ ใครรับก็ทักมาได้นะคะ วันนี้จะส่งทั้งหมดเลยนะคะสำหรับ
Style.
ลูกค้าที่สนใจนะคะ พี่ดู งานคือแบบสวยมากสวยทุกตัวนะคะพี่จ๋า ขอบคุณค่ะ เนี่ยพี่ดูนะคะ ดูงานนะคะ พี่ดูงานอย่างสวยนะคะ ได้ประมาณ 240 ถึง 250 ตัวนะจ๊ะพี่จ๋าได้ประมาณ 240 ถึง 250 ตัว ใครรับกระสอบนี้ทักมาได้เลยนะคะ 3,300 บาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋า 3,300 บาทเท่านั้นนะคะ ยังไม่เจอตัวเสียเลยนะคะณปัจจุบันเปิดมาพักใหญ่แล้วนะคะ ยังไม่เจอตัวเสียเลยมัดย้อมอย่างเยอะ พี่ดู งานอย่างสวยนะคะพี่จ๋างานอย่างสวยนะ 3,300 เท่านั้นนะคะพี่จ๋า แล้วผ้าได้เยอะมาก ผ้าได้เยอะมากนะคะพี่จ๋าผ้าได้เยอะมาก
Style.
very good อ่ะ
Very good.
เนี่ยพี่ดู ผ้าได้อย่างเยอะพี่ดูลาย
Oh, vintage.
เนี่ยพี่ดูอย่างสวยอ่ะ แล้วลายอย่างดีนะพี่นะลายอย่างดีพี่ดู อย่างดี เราดูไปด้วยกันนะคะพี่จ๋า ใครชอบใครอยากขายสไตล์นี้นะคะ สั่งมาได้นะพี่นะ ลูกใหม่หรือลูกนี้ก็ยังว่างนะคะ ดูไปด้วยกันนะคะ เนี่ยพี่ดูนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่มาลัยขอบคุณมากๆเลยค่ะ ของพี่มาลัยก็จัดส่งวันนี้เหมือนกันนะคะ นี่ใครอยากสั่งก็สั่งมาได้เลยนะคะ ส่งวันนี้ทุกกระสอบนะคะ ตัดยอดประมาณ5 โมงเย็นนะพี่จ๋าตัดยอด5 โมงเย็นใครอยากสั่งอะไรอยากส่งวันนี้ ทักมาได้เลยนะคะจะส่งของทุกวันจ้า ขอบคุณค่ะพี่แนนเบบี้เลิฟขอบคุณมากเลยค่ะพี่จ๋า งานสวยจริงๆ งานได้ขายนะ แล้วน้องจัดให้ไปในราคา 3,300 เท่านั้นนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหัวใจนะพี่นะพี่ดูลายแต่ละตัว ไม่ได้กูดนะ
Very good.
So much piece นะ
Yeah,
เนี่ยดาวได้
and very nice.
อย่างดีอะพี่จ๋างานอย่างดีนะยังไม่เจอตัวขาดเลย เนี่ยได้ขาย งานได้ขายนะพี่นะ เนี่ยพี่ดูไปด้วยกันนะคะ โอ้โห เนี่ยพี่ดูนะคะ ลายแต่ละตัว ลายอย่างสวยอะพี่ลายอย่างสวย
You see?
เอาไปเราได้ขายนะพี่จ๋าเอาไปเราได้ขายนะคะ
Very, very new, like
แล้วยัง ใหม่อ่ะพี่ดู
new fashion.
หนึ่งกระสอบประมาณ240ถึง250ตัวจ้ะพี่ เสื้อยืดประมาณ240ถึง250ตัว45กิโลนะคะพี่จ๋า กระสอบนี้ก็ยังว่างนะได้ทุกตัวเลยนะคะ ถ้าใครรับก็บอกน้องได้เลยนะคะพี่จ๋า
Vintage.
นี่วินเทจนะคะ พี่ดู ปังนะ กระสอบยังไม่ผ่านการคัดนะคะ ทุกกระสอบยังไม่ผ่านการคัดนะคะ พี่ๆขาทุกกระสอบยังไม่ผ่านการคัดนะคะ ลูกค้าเปิดคนแรกนะคะ ขอบคุณหัวใจจ้า ลูกค้าเปิดกระสอบคนแรกเลยนะคะ นี่เป็นงานที่เราแกะใหม่ให้ลูกค้าดูเลยนะคะพี่จ๋า ยังไม่ผ่านการคัดใด ๆ ทั้งสิ้นเลยนะคะ ลูกค้าได้สีสวยไปขายนะคะ ไปดูด้วยกันนะพี่นะ เนี่ยพี่ดูนี่ธงนะคะ
White.
สวยเลย แล้วผ้าได้เยอะมาก ได้เยอะมากจริงพี่จ๋าสองฝั่งเลยตรงนี้
Very printed everything.
Very printed นะ and very good print อะ
Very good piece.
ปริ้นอย่างดีพี่จ๋าคือมันไม่ค่อยแตกนะพี่นะ
You see this?
นี่ แย่
Very nice.
สวยมากนะพี่นะ งานสวยมากถ้าใครรับทักหาน้องได้เลยนะคะ พี่ดูโอ้โห พี่ดูลายนะคะ ดูไปด้วยกันนะคะ very good อ่ะ
Very nice. You see?
พี่ดูพี่ดูอย่างสวยอย่างเท่อะ อือหือ พี่ดูลายตัวนี้
White.
สวยมากสวยมาก เราสกรีนเนี่ยพี่ดูหนูอยากให้พี่ดูสกรีน พี่ดูสกรีน
See this one.
เนี่ยพี่ดูสกรีน ไม่แตกอ่ะ พี่ดู ไม่แตกนะพี่นะ พี่ดูนะคะ พี่ดูลาย
Very nice this one.
very nice นะ
Yeah.
ยังสวย เนี่ยงานได้ขายพี่จ๋างานได้ขายนะคะ พี่ดู นี่
White.
ล็อกโลนะคะ อย่างสวยพี่ พี่ดูนะคะ นี่พี่ดู งานได้ขายนะคะ รีวายยังไม่มาเลยค่ะพี่เจริญ รีวายยังไม่มาเลย เนี่ยงานสวยๆนะพี่นะ เปิดให้ดูทุกตัวเลยจ้ะ ใครรับก็ทักหาน้องได้เลยนะคะ 3,300 เท่านั้นนะจ๊ะกางเสื้อยืดนะคะพี่จ๋าพี่ดู งานอย่างสวยนะพี่ ให้ดูทุกตัวเลยนะคะ แล้วให้บางเปิดให้ดูทุกตัวเลยนะคะ The comment I want to do
Hmm?
looking every piece customer
Hmm.
นี่พี่ดูนะคะ งานสวยๆนะพี่นะ นี่พี่ดูนะคะ งานได้ขายนะพี่ งานคือได้ขายเลยงานสวยๆนะคะ นี่พี่ดูนะคะ ให้บางเปิดให้ดูนะคะ พี่จ๋าพี่ดูนะคะ งานอย่างสวย งานอย่างสวยเลยนะพี่นะ พี่ดูสกรีน สกรีนคือแบบกิ๊บกิ๊บอะพี่สกรีนคือกิ๊บกิ๊บนะ พี่ดูค่ะ เนี่ยพี่ดูนะคะ แต่ละตัว
สวยมาก
สวยมาก
Oh,
โอ้โห
see this one? Rainbow.
เนี่ย การ์ตูนเนาะ
Yeah.
อย่างสวยพี่ ดูไปด้วยกันนะคะ เนี่ยถ้าใครชอบก็ทักมาได้เลยค่ะ เสื้อยืดเบอร์3นะคะพี่จ๋า นี่พี่ดู
Oh, vintage. You see, wow.
นี่พี่ดู โอ้โหโอ้โห อย่างเท่ อย่างเท่นะพี่นะ
Sorry.
สวยมาก สวยมากพี่จ๋า สวยมากนะ
Very good.
very good อ่ะ
Mm.
Very good เลย อย่างสวยพี่ ใครรับนะคะ 3,300 นะคะ กระสอบรีวิว 3,300 นะพี่นะ ใครรับทักหาน้องได้เลยนะคะ
Oh, see this one.
นี่ โอ้โห
Oh,
สองฝั่งเลยอันเนี้ยพี่
full vintage.
full vintage นะ
Mm.
สองฝั่งเลยเดี๋ยวแป๊บนึงอะดูข้างหลัง นี่ พี่ดู พี่ดูซะก่อน ปังนะคะ ปังนะ งานได้ขายนะพี่นะ
Oh, you see? Very nice.
<laughs> very nice very nice นี่ นี่นะคะ ตัวนี้
Arsenal
อาร์เซนอลนะคะ อาร์เซนอลนะทุกคน
football team.
ฟุตบอลทีมนะคะไนกี้นะทุกคน ตัวนี้ไนกี้นะคะ มัวจัง ไนกี้นะคะ อาร์เซนอลไนกี้นะตัวเมื่อกี้ พี่ดู
This also Nike.
นี่ก็ไนกี้นะคะ นี่พี่ดูนะคะไนกี้เหมือนกัน
So much pieces. Very good.
So much piece นะคะ เยอะมาก เยอะมาก แล้วงานอย่างดีงานได้ขายพี่ นี่นะคะ 3,200 บาท
Oh,
เอ้ย 3,300 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า 3,300 บาทเท่านั้นนะคะ งานสวยๆนะพี่นะ งานสวยๆนะคะพี่จ๋า โอ้โห
oh,
พี่ดู
why?
พี่ดู อย่างสวย อย่างสวยพี่จ๋า
Very good pieces.
แล้วสกรีนกิฟมากนะ สกรีนกิฟมากเลย พี่ดูค่ะ งานได้ขายนะพี่นะ งานได้ขายนะคะ นี่พี่ดูนะคะ ตั้งแต่เปิดมานะคะ ยังไม่เจอตัวเสียนะพี่นะ ตั้งแต่เปิดมานะ ปัจจุบันตอนนี้ยังไม่เจอตัวเสียนะคะ ดูกันไปเรื่อยๆนะพี่นะ ดูกันไปเรื่อยๆนะคะพี่จ๋า
Wow, you see?
สวยมาก
Very nice. I like every piece.
yes
You see?
บางบอกชอบทุกตัวเลยนะคะ สวย มาดูไปด้วยกันนะพี่ๆนะ เนี่ยพี่ดูนะคะ เยอะมาก 3,300 เท่านั้นนะทุกคนจ๋า แล้วผ้าได้เยอะนะคะ ผ้าได้เยอะนะทุกคน 3,300 นะคะ เนี่ยพี่ๆดูนะคะ งานอย่างสวย เนี่ยให้พี่ๆดูนะคะ งานได้ขายนะพี่ๆนะ งานได้ขายนะคะ นี่ให้บังพาดูนะคะ ไนกี้ค่ะไนกี้ค่ะ
Nike.
ไนกี้ ไนกี้แท้นะพี่จ๋า ไนกี้ ไนกี้แท้นะคะ ไนกี้ก็เยอะนะ เมื่อกี้เจอไนกี้อาร์เซนอลด้วยนะทุกคน นี่พี่ดูสวยค่ะ งานค่อนข้างเยอะนะ อาจจะไม่ได้เปิดทุกตัวนะจ๊ะพี่จ๋า นี่ ไอเจอซูเปอร์แมน สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมนค่ะ หัวสไปเดอร์แมนมาเลย เนี่ยมันเยอะนะพี่นะ อาจจะไม่ได้เปิดทุกตัวนะ คะ
You see everything. So much.
Everything so much นะ
Mm.
นี่โชว์ตัวนี้โชว์ this one
Oh, you see this?
นี่พี่ดู ดูโชว์ like this นี่พี่ดูนะคะ นี่พี่ดูอย่างสวยนะคะ กูดกูดนี่ไนกี้นะคะ ประมาณนี้นะทุกคนอาจจะเปิดไม่หมดนะคะ อาจจะเปิดไม่หมดใครชอบนะพี่นะ ใครชอบนะคะ ก็ทักมาได้เลยนะคะ 3,300 กระสอบรีวิวยังว่างอยู่นะพี่นะ กระสอบรีวิวยังว่างอยู่นะคะ งานอย่างสวยนะพี่นะ งานสวยๆนะคะ ถ้าใครรับก็ทักมานะจ๊ะพี่จ๋า ใครรับก็ทักมาได้เลยนะคะ ยังว่างอยู่นะทุกคน แต่น่าจะไม่ได้เปิดทุกตัวเพราะว่ามันเยอะมาก มันเยอะมากนะคะ เนี่ยพี่ดูนะคะ งานแต่ละตัวคือค่อนข้างสวยเลยนะพี่นะ เนี่ยไนกี้นะคะ งานประมาณนี้นะทุกคนจ๋า งานประมาณนี้นะคะ เนี่ยตัวนี้ยังสวยเลยทุกคนดู ยังสวยนะคะ ถ้าใครรับก็ทักมานะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ